วันนี้มาหาซื้อผักผลไม้เพื่อไปทำน้ำสกัดเย็นนะครับ ตั้งใจมาจากบ้านว่าจะซื้อนี่ครับ ผักเคลฮะ ผักเคลนี่ถือว่าเป็นผักที่เป็น superfood เลยนะครับ อันนี้เป็นเคลจากออสเตรเลีย เคลเนี่ยมี ในประเทศไทยเราก็ปลูกได้นะครับ อันนี้เขาบอกป้ายเขาบอกเป็นออร์แกนิกด้วย อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ อันนี้ราคา 3 ขีด 180 บาท วันนี้ทานผักไฮโซซะหน่อยครับ มีอยู่ 2 แพ็คครับ ก็ เอาหมดเลยทั้ง 2 แพ็คครับ เวลาเราซื้อผักผลไม้สิ่งที่สำคัญที่เราต้องดูฮะ คือวันที่ผลิต วันนี้ก็บอกวันที่ 3 วันนี้วันที่ 4 ก็ผลิตเมื่อวาน อันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ นอกจากเคลออสเตรเลียแล้วอันนี้ก็เป็นเคลที่ปลูกในบ้านเรานะฮะ อันนี้ก็ปลูกด้วยระบบไฮโดรโปนิก อันนี้ก็มีทางด้านบนนี้นะครับ อย่างกรณีอย่างด้านบนเนี่ย ราคา เนี่ยครับมีอยู่กี่ก้านนะเนี่ย มีอยู่ 3 ก้านราคา 85 บาทครับ ซื้อ celery ไปผสมหน่อยดีกว่า เพราะว่า celery นี่น้ำเยอะนะครับ เวลาเราซื้อผักผลไม้สิ่งที่ต้องดูอีกอย่างนึงคือเครื่องหมายฮะ ข้างบนเนี่ยเป็น USDA เป็นออร์แกนิกของสหรัฐอเมริกา ส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นของสหภาพยุโรปนะครับ เป็นออร์แกนิกของยุโรปเขา ดูเครื่องหมายอย่างนี้ก็อุ่นใจได้ในระดับหนึ่งนะครับ นี่ผลิตเมื่อวันที่ 2 นะครับ อันนี้ 1.3 กิโลราคาก็อยู่ที่ 242 บาท ก็พอไหวครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ในการทำน้ำผักผลไม้สกัดเย็นนั่นก็คือสมุนไพรนะ ขิงนี่ผมจะต้องใส่ทุกครั้งนะครับ อันนี้ก็เป็น ออร์แกนิกเหมือนกันฮะ มี USDA กับ ของ เครื่องหมายออร์แกนิกของ EU ของสหภาพยุโรปก็ถือว่าไว้ใจได้ระดับหนึ่ง ขมิ้นฮะ ขมิ้นนี่ก็ ผมจะใส่เป็นประจำนะฮะ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย แพ็คหนึ่ง35 บาท ในการทำน้ำผักสกัดเย็นเราก็ซื้อผักที่มีราคาสูงบ้าง ราคาต่ำบ้างสลับสลับกันไปครับ ซื้อราคาสูงอย่างเดียวก็ไม่ไหวครับ ในครั้งที่แล้วเนี่ยผม ซื้อพวกผักกวางตุ้งไปทำทานนั้นก็ราคาไม่แพงนะครับ ในครั้งนี้ก็มีผักประมาณนี้ครับ มีเคล2กรัม มี celery มีขมิ้น แล้วก็มีขิงครับ อย่างนี้พอแล้วครับ ค่าผักผลไม้ในครั้งนี้ก็อยู่ที่ 713 บาทนะครับ